นั่งสมาธิ เวลาเฮานั่งนี่ อาการมันเป็นฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านจะได้ คือเฮาอยู่ในป่าคือตอนนี้ ยุงกัด ยุงขบ มันฟุ้งซ่านตามหน้าตามตามันคันยกยกแยกแยกในหน้าในตานี่มันคันหันคันนี่ เฮาก็สิหงุดหงิด เฮาก็หงุดหงิดงุดฮับปะเก้าบัดนี้ เก้าแล้วมันก็สิบ่เกิดสมาธิเข้าใจบ่
โดย
อันนี้เป็นตัวขวางกั้นนิวรณ์เป็นนิวรณ์หาเป็นตัวเกาะกวนตัวปั่นป่วนบ่ให้เฮาได้สมาธิ จิตใจมันติงดุดดัดดุดดัดดุดดัดแล้วมันจะเก้าเก้ามันเก้าแล้วก็เฮาออกจากสมาธิและเฮาบ่เป็นสมาธิเอ้อมันนี่เข้าใจบ่
โดย
ให้เฮาตั้งมั่น มอบให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบ่ให้ติงเข้าใจบ่ลูก
โดย
ทุกคนนั่งสมาธิเนี่ยนิ่งๆเข้าไปบ่ให้ติง นั่ง ดึงลม เข้าออกเข้าออกเข้าออก ถ้าไผอยากไล่สมาธิไผอยากเข้าสู่บ่สู่ความสงบ เส้นทางนี้ มีเส้นทางเดียว คือมอบกายถวายชีวิต ให้แก่พุทธะเข้าใจบ่ ลูก ถ้าผู้ใดบ่กล้ามอบให้แก่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อินทรีย์มันหน่อยเกินเขาเติมอินทรีย์เข้าไป เข้าใจบ่ลูก เติมเข้าไปให้มันกล้าให้มันแกร่ง เติมด้วยศรัทธา เพิ่มพูนด้วยปัญญา เข้าใจบ่ลูก มอบกายถวายชีวิต ตอนเวลาเฮานั่งทุกๆอริยบท สติปัฏฐานสี่คือการเบิ่งลมหายใจตัวเอง ถ้าองค์ใดกล้ามอบให้พุทธะ องค์นั้นจะเจอแสงสว่างแห่งธรรม ธรรมะ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะเป็นของจริง สอนมีแต่เรื่องจริงออกจากทุกข์พ้นจากทุกข์ เข้าไปสู่ความหลุดพ้นเข้าไปสู่วิมุตติ ถ้าเจ้าตัว แม้แต่คำเดียว ศีลเจ้าบ่ครบ สมาธิเจ้าสิบ่เกิด ถ้าเมื่อใด จิตใจเศร้าสงบมัน เวลาเจอเสียงกระทบอายตนะทั้งหก ทั้งเสียงเข้าทั้งหู จิตเจ้าจะบ่ดิ้น จิตเจ้าจะบ่ติงดิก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 จะบ่มีวันติง ถ้าเกิดว่าจิตเจ้าบ่สงบ เข้าทั้งหูเจอเสียงปล่อยเสียงด่าจิตเจ้าจะดิกดิกดิกขาเจ้าสิสั่นปากเจ้าสิยุยุยุยิกเจ้าสิออกทางวาจา ทางกายจะสิตามไปการกระทำสิบ่ดีอกุศลนรกจะรอถ่าอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าเกิดว่าจิตใจเจ้าสงบมันเข้าทางหู มันวางเสยอุเบกขาจิตเจ้าบ่ดีดมันออกเข้าทางนี้ออกทางนี้ มันเห็นทางตาอนิจจังมันจะตัดเลยถ้าจิตจะสงบถ้าจิตจะบ่สงบมันจะปรุงแต่งโอ้ยมันความอยากเกิดขึ้น ความอยากเกิดขึ้นปุ๊บ ความทุกข์เกิดขึ้นทันทีตามที่โตเจ้ามาเลย ตู